สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับมื้อนี้ตรงกับวันที่เก้า ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะพี่น้อง มี เอฟ ซี แล้ว ไลน์มาถามว่า เลี้ยงกบฤดูหนาวเฮ็ดจั่งใดมันสิกินเหยื่อพะนะ เฮ็ดจั่งใดมันสิใหญ่ให้วะเพิ่นว่าเฮ็ดจั่งใดมันสิใหญ่ให้พะนั่น เอฟ ซี นะครับ ทางอำเภอโกสุมพิสัยเนี่ยครับ เอฟ ซี ทางอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม เขาไลน์มาถาม ผมก็เลยมาถ่ายคลิปให้เบิ่ง นะครับ อันนี้กบนี่ ผมเพาะตั้งแต่มื้อวันที่ สามสิบ สิงหาคมนะครับ เอาลงเอาลงพอเลยสามสิบสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ มื้อนี้กับวันที่เก้าก็แปลว่าหนึ่งเดือน คือว่าสามสิบมื้อ หนึ่งเดือน กับ สิบวันสี่สิบมื้อนี่พี่น้อง นี่คืออายุสี่สิบมื้อนับตั้งแต่เพาะได้นี่ นะครับนับตั้งแต่เอาไข่นับตั้งแต่เพาะไข่ลงไป สวยป่ะพี่น้องว่าคนโอ้ปลามันตัวนี้เลยมันคุ้ยหน่อย นะครับ นี่ อายุสี่สิบวันเห็นป่ะพี่น้องง่ายว่าพี่น้องว่าสี่สิบวันน่ะ จับบ่ได้เดี๋ยวยังขึ้นจับให้เบิ่งนะพี่น้อง มันมีอุปมันมีปัญหาคือว่ามันเป็นหน้าหนาวแล้วบ่ครับ บัดนี้เขาก็หน้าหนาวนี่กบมันสิจำศีลเด้สัญชาตญาณของเขานะครับเขาสิบ่ค่อยกินเหยื่อเขาสิจำศีล เพราะว่ามันเป็นหน้าหนาวแล้วมันสิหาอาหารยาก ตามธรรมชาตินะ มันก็สัญชาตญาณของสัตว์นะครับของกบเองนี่แหละครับเขาต้องจำศีล เริ่มจากตุลาตุลาพฤศจิกาธันวามกรา กุมภามีนาก็แตกขึ้นมาตัวนี้ บึ้มบึ้มมาแต่เดือนมีนานะครับ บัดนี้ที่นี่เขาสิเฮ็ดจังไดบัดนี้ เขาจึงเขาสิใหญ่ให้ นะครับถึงเขาจำศีลแล้ว เขาก็บ่จำเลยเขาก็เฮ็ดไว้ให้เขาจำเลยพี่น้อง เขาบ่มีหม่องจำศีลเนี่ยเขาบ่มีหูอยู่เลยนี่บ่มีเฟี้ยงหลบนะครับเขาก็นั่งอยู่นี่เนาะ นะครับ อันนี้คือจัดบ่อเขาให้เขานะครับ จัดบ่อให้เขาอย่าให้อย่าให้มีหม่องหลบ นะครับอย่าให้เขาไปอยู่ในหูนะครับ <laughs> อยู่นี่บ่มีหูหรอก <laughs> มีแต่ผาตะเล่นนะครับ กับน้ำนะครับ จัดบรรยากาศให้เขาอย่าให้เขาจำศีลนะพี่น้องหนึ่ง เห็นว่าเขากินเนี้ยกับกับอยู่นั่น สอง ฤดูหนาวมันสิหนาวมันเขาก็อย่าให้เขาหนาวมันนี่เขาก็ถือแดด ให้ถือแดดเลยถือแดดถือแดดใส่เขาคักๆเลยปล่อยแดดเห็นบ่นี่ ผ้าสะแลนผมผมบ่มีผ้าสะแลนเด้ผมมีแต่มุ้งเขียว กันนกซื่อๆนะครับ แดดสิลงมาร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเห็นบ่พุ่น ก็บ่ร้อยหรอกว่าก็สิเก้าสิบพุ่นละ ก็สิ ลงมาเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เก้าสิบเปอร์เซ็นต์อีกสิบเปอร์เซ็นต์ก็สิผ้าผ้ามุ้งเขียวบังไว้นะครับ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่เงี้ยนั่น ให้ประมาณสองโมงครึ่งให้ เอาไว้เลยเดี๋ยวเขากินเองนะครับพอแดดมากเขาคอยกินเขาหิวนะครับ บ่มีตัวจ้อยได้มีตัวอ้วนเนี่ยพี่น่ะหันบ่ตัวน้อยก็อ้วนปึ้งเลยนะครับ พอเขาได้กินเนี่ยเขาได้กินเนี่ยเลย ขออย่างเดียวให้ถือแดดนะครับแล้วก็อย่าให้เขาอย่าให้เขาอยู่ในหูอย่าเอา อย่าเอาไม้อัดมาอัดให้เขานะครับ นี่คือการเลี้ยง ฤดูหนาวนะครับ บ่มีตัวจ้อยจักตัวเลยบ่มีตัวน้อยเลยมีตัวใหญ่เลย สามบาทไปนี่ราคามันขายตัวละสามบาทได้เลยนะครับ เพียงแต่อายุหนึ่งเดือนกับสิบวันถ้าเทียบแล้วก็ ถ้ามันขึ้นมาใหม่ๆไป ถ้ามาลูกกบขึ้นมาใหม่ เอาลูกกบขึ้นมาก็หนึ่งเดือน ผมตักอายุเขาว่าหนึ่งเดือนตักขึ้นมาหนีไว้ประมาณสิบหมื่นตัวนี้ผมว่า เห็นป่ะพี่น้องตักขึ้นมาได้แค่สิบหมื่นไงครับก็บ่พี่น้องว่าไงได้นี่ ไงก็หัวปตีนไหมพี่น้องหัวแม่เท่าไหม เห็นป่ะนี่ไงกว่าหัวแม่เท่าผู้นั่งบอกอยู่นี่นะครับ นั่นเห็นป่ะพี่น้องบูน ถึงนึงจัดสถานที่เขาใหญ่มันใหญ่มันหลบใหญ่หลบได้นะครับ นั่นมันเขาสิหลบเห็นมันเขาหลบอยู่ในหูโอ้เขาหลบอยู่ในผานะครับ ผมมาเขาเลยไปหลบที่เดียวเขานางอยู่เต็มนี่แหละ แต่ย่ำขึ้นเขาเขาหลบน้ำย่ำขึ้นเขานางเต็มเลยนะครับพี่น้อง สองถือแดดสาม อันที่อีกที่สามปัจจัยสำคัญนะครับ หนึ่งอย่าให้เขาหลบอยู่จัดจัดสถานที่ดีๆให้เขาอยู่ ไม่ต้องให้เขาหลบสอง แดดให้ถือเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลย นี่พยายามอย่าผ้าอย่าอย่าใส่ผ้าสแลนนะครับใส่ผ้าแนวอื่นที่ ที่แสงลงมาเต็มที่นะครับ ให้อาหารนี่ ก็ให้ปกตินี่แหละพี่น้องก็เฮาก็เบิ่งก่อนนะให้หลาย ให้พอประมาณนะครับ ให้อาหารยามแดดร้อนๆยิ่งดีนะครับเพื่อได้มีเวลาก็ให้ตอนแดดร้อนๆบ่มีเวลาก็ให้ไว้เขามากินคือเก่านะครับ นี่ การให้อาหารนะครับ อันที่สามให้แดดแดดร้อนๆนะครับ อันที่สี่ เอาไว้ห่างๆพี่น้อง กบเนี่ยการเอาไว้ที่นี่เขาสิแย่งอาหารกินกันนะครับแต่ว่าสิกัดกันนะครับ การเอาไว้ห่างๆนะครับ เห็นบ่พี่น้อง เขาอยู่ห่างกันนี่เขาสิกินเงี้ยไผกินเงี้ยมันเดี๋ยวว่ามากัดกันเด้เขาบ่ไก่กันเลยเอ้ยเห็นบ่บ่มีตาย เห็นบ่พี่น้องว่า นั่นเขาอยู่ไผอยู่มันก็กินหากินไผกินมันตัวใหญ่เขาบ่กินตัวน้อยเห็นบ่ เป็นแต่เขาหิวเงี้ย <laughs> เขาสินำกันนะแอบแอบอยู่พี่น้อง นี่อายุหนึ่งเดือนกับสิบวันเลยเนี่ยอายุเขานี่ใหญ่บ่พี่น้องว่ากบกบผมเลยนี่ ของพี่น้องก็เฮ็ดคือกันนั่นแหละ เฮ็ดคือผมว่านี่แหละ หนึ่งจัดจัดอย่าให้เขามีที่หลบนะครับอย่าให้มีที่หลบ สอง แสงแดดให้ถึง ทุกที่นะครับ สาม ให้อาหารยามแดดร้อนๆสี่ให้บางๆให้อยู่ ให้ให้เขาอยู่ห่างๆให้เขาอยู่ที่กันนะครับเขาจังสิตัวใหญ่ นะครับมันเป็นหลัก หลักพื้นฐานนะครับ ว่าเฮ็ดจั่งใดกบสิตัวใหญ่ ให้เขาอยู่ห่างๆกันเขาก็สิตัวใหญ่ไว้นะครับ เขาบ่แย่งอาหารกันเห็นบ่มีต้นอ้วนนี่พี่น้องเดี๋ยวมันขยายเบิ่ง อ้วนปึ้งเด้ นี่หมูตอนเลยแต่ตัวเห็นบ่คนน่ะ มีตัวจ้อยบ่พี่น้องว่า อ้วนปึ้งอ้วนปึ้งเลยตัวนี้พุ่นน่ะ เห็นบ่พี่น้องว่างามบ่ซั่น หมูที่ผมถ่ายไปก่อนขายหมดแล้วเด้นี่หมูตันถ่ายยามคืนอันนี้บ่แม่นเด้นี่ นะครับคนละชุดเด้พี่น้อง อันนี้ชุดน้อยเด้นี่ <laughs> ชุดน้อยมันใหญ่ขึ้นมาแล้วนะครับ หมูที่ผมมันถ่ายชุดนะ สามมือสี่มือขึ้นไปหลัง เรียบร้อยหมดแล้วเอาไปหมดแล้วนะครับพี่น้องเอาไปหมดแล้วนะครับ นี่เหลือชุดน้อยเขา ชุดน้อยก็สามบาทหมดเลยเด้ เขาใหญ่ไว้นะครับนี่ เห็นบ่อ้วนปึ้งเลยนะครับ ใส่งานได้บ่พี่น้องว่า นี่แหละวิธีการเลี้ยงฤดูหนาวนะครับ ของผมเด้เนี่ยของผู้อื่นก็สิคล้ายๆกันนี่ละบ่เกินกันนะครับปัจจัยมันสำคัญคือกันนี่ละ เอาคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้แล้วพี่น้อง ปลูกต้นตะไคร้ลืมซับตะไคร้ด้วยครับกดซับตะไคร้กดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ